วันนี้ข่าวเที่ยงเราโฉมใหม่นะครับอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระอยากให้คุณผู้ชมติดตามตลอดทั้งรายการครับข่าวแรกวันนี้นะครับไปที่ศาลอาญาก่อนครับล่าสุดนะครับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดวันนี้เรียกตัวเบนซ์ เรซซิ่งมารับทราบข้อกล่าวหาหลักๆก็คือความผิดตามพระราชบัญญัติการฟอกเงินนะฮะล่าสุดตำรวจนำตัวเบนซ์ เรซซิ่งมาที่ศาลอาญาแล้วทันเหตุการณ์สดจากศาลอาญาครับโดยคุณชยศมุกดาหารนะครับเชิญครับ
ครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวของคุณเบนซ์ เรซซิ่งนะครับมาฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญารัชดาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับทางทนายความก็ได้มีการเตรียมวงเงินนะครับประมาณ ห้าแสน บาทนะครับเพื่อที่จะขอศาลยื่นประกันตัวครับ โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเบนซ์ เรซซิ่งหรือว่านายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชนะครับพร้อมด้วยทนายความก็ได้เดินทางมาถึงที่ศาลอาญารัชดาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวเข้าไปดำเนินการขอฝากขังผลัดแรกตามความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและฟอกเงินครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเบนซ์ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปส โดยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับก่อนที่ทนายความและคุณเบนซ์จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยืนยันว่าได้ให้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะเส้นทางการเงินวันนี้ก็ได้เตรียมหลักทรัพย์เป็นบัญชีเงินฝากประจำวงเงิน ห้าแสน บาทในการขอยื่นประกันตัวโดยยืนยันนะครับว่าเงินที่ถูกโอนเข้าบัญชีเป็นเงินที่ได้จากการทำธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายรวมถึงงานอีเวนต์แล้วก็ค่าพรีเซนเตอร์ต่างๆครับขณะที่เบนซ์ก็ได้กล่าวสั้นๆว่าขอบคุณและขอให้การทั้งหมดในชั้นศาลครับ
ไม่โดน
ก็ยังไงก็ขอบคุณนักข่าวทุกคนที่มาเฝ้าคอยดูนะครับ ก็เดี๋ยวคนอื่นเพิ่มเติมขอไปให้การในชั้นศาลดีกว่าครับ
ครับครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยครับว่าตำรวจได้ขอคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีเกี่ยวเนื่องกับ ซึ่งเบนซ์ก็มีสิทธิ์ยื่นประกันในชั้นศาลแทนนะครับโดยอยู่ในดุลพินิจของศาลพร้อมกันนี้ยังกล่าวว่าผลไม้พิษใครที่รับประทานไปก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้นครับ
เบนซ์ รับประทานผลไม้พิษ ผลไม้พิษ ใครทานไปก็ต้องได้รับพิษก็บอกแล้ว นะครับพรบฟอกเงินเกี่ยวกับเรื่องผลไม้พิษ มัน โยงใยไปถึงใครก็แล้วแต่จะรับได้ไว้ด้วยประการใดๆถือว่าทรัพย์สินนั้นต้องตกเป็นของแผ่นดินอยู่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งในขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของชั้นศาลนะครับว่าจะมีการให้ประกันตัวคุณเบนซ์ เรซซิ่งหรือไม่อย่างไรนะครับและก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาในการพิจารณาล่วงเลยไปจนถึงช่วงบ่ายนี้ครับ